หนี้นอกระบบธุรกิจผิดกฎหมายที่กำลังขยายตัวไปทั่วประเทศ และหนักที่สุดอยู่ในขณะนี้คือพื้นที่ภาคอีสาน ไปติดตามปัญหานี้กับคุณสรารัตน์ รัตนสุวรรณ
หนี้นอกระบบขยายตัวเป็นวงกว้างทั่วทุกจังหวัดในภาคอีสาน นายทุนเรียกเก็บดอกเบี้ยโหดในอัตราร้อยละยี่สิบเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด แต่นั่นก็ไม่ร้ายเท่าการข่มขู่คุกคามของแก๊งหมวกกันน็อคที่รับจ้างทวงหนี้จากชาวบ้านด้วยวิธีการรุนแรง บรรดาลูกหนี้ต้องอยู่อย่างหวาดผวา บางรายถึงขั้นคิดฆ่าตัวตายเพื่อหนีภาระหนี้สิน
การเข้าไม่ถึงแหล่งเงินทุนของรัฐ คนอีสานจึงหันมากู้เงินนอกระบบ แม้ดอกเบี้ยจะแพง และพฤติกรรมทวงหนี้โหดของแก๊งหมวกกันน็อกก็จำต้องเสี่ยง
พี่ยังหาไม่ได้เลยเงินตอนนี้เดี๋ยวพี่ดูบ่ายๆก่อนนะ
ลูกหนี้รายนี้เพราะความร้อนเงินจำยอมกู้เงินจากแก๊งหมวกกันน็อก สองหมื่น บาท ดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบ โดยหารู้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตามมา
การที่ได้เริ่มต้นจากนี้ไปเริ่มต้นรู้จักกับแม่ค้าคนหนึ่งเขาชวน เขาบอกว่าเนี่ย มีเงินกู้นะเอาไหมแล้วเขาก็จะพอเราตกลงเขาก็จะไปดูบ้านเราเป็นหมวกกันน็อกอะค่ะเขาไปดูบ้านเราไปอะไรมา แล้วก็มาทำสัญญากันแล้วก็จ่ายเงินเดี๋ยวนั้นเลยซึ่งมันง่ายก้อนแรก เป็นดอกเด้งค่ะดอกลอยสองหมื่นส่งวันละสองร้อยส่งไม่มีวันหมด ส่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าพี่คิดว่าเออเดี๋ยวมีเงินแล้วค่อยตัด แล้วพอไม่มีเงินส่งก็เริ่มไปเอาที่ เจ้าอื่นเมื่อก่อนที่พี่ไม่มีหนี้ พี่ก็ใช้ชีวิตปกติตื่นเช้า พี่ร้องไห้
ขณะที่ทีมข่าว Nation X Files พูดคุยกับเธอ เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่เจ้าหนี้โทรเข้ามาทวงหนี้
ไม่ได้แจ้ง เขาขอความร่วมมือมาทางอื่นน่ะพี่ไม่ได้บอกให้ทหารไปนะเนี่ยอย่าเข้าใจผิดอย่างเมื่อวานนี้เขาบอกว่าจะเอายังไง จะจ่ายผมยังไงหรือว่าจะไม่จ่ายก็ได้นะความหมายก็หรือจะเอาแบบไม่จ่ายเลยอย่างเงี้ยก็เหมือนเหมือนขู่เราอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันน่ากลัวค่ะ
อาชีพค้าขายที่ทำรายได้เพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน กับภาระหนี้สินที่มากถึงเดือนละ สามแสน บาท เมื่อไม่มีจ่าย เจ้าหนี้จะส่งแก๊งหมวกกันน็อกมาข่มขู่ถึงขั้นเอาชีวิต เธอต้องอยู่อย่างหวาดผวาและคิดฆ่าตัวตายเพื่อหนีปัญหามาแล้วหลายครั้ง
เขาก็โทรหาโทรจิกโทรตาม พี่ก็ นี่แหละค่ะมันเพิ่งอยู่ไม่ได้ไม่มีความสุขไม่มีใจจะทำงานพี่เคยจะฆ่าตัวตายตั้งหลายครั้งแล้วแต่พี่ไม่นึกเห็นหน้าลูก
การทวงหนี้ด้วยวิธีการข่มขู่คุกคาม กระทรวงยุติธรรมรับเรื่องขอความช่วยเหลือลูกหนี้นอกระบบผ่านศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมพบว่านับวันจะยิ่งรุนแรงมากขึ้น
หนี้นอกระบบมันมีมันมีสองประเภทนะฮะประเภทแรกคือเอ่อเก็บดอกเบี้ยรายวันนะครับ ปล่อยกู้ในระยะสั้นนะครับแล้วก็ส่วนมากจะไม่ไม่ใช้การ ทำสัญญาเป็นเป็นเป็นเงื่อนไขนะครับจะใช้อำนาจอิทธิพลในการข่มขู่ อีกประเภทนึงก็คือแก๊งเงินกู้ในในในพื้นที่จะมีนายทุนในพื้นที่แล้วก็มีการเอารัดเอาเปรียบในการทำสัญญานะอย่างเช่นเซ็นสัญญาเปล่าอย่างเงี้ยหรือหรือหรือเซ็นเซ็นแล้วเซ็นจำนวนเงินที่สูงแล้วรับเงินจำนวนน้อยกว่าความเป็นจริงนะโดยหักดอกเบี้ยเป็นส่วนหนึ่งไอ้พวกนี้มันจะไม่จะไม่ค่อยเก็บหลักฐานไว้แก๊งมอเตอร์ไซค์ปัจจุบันนี้นะแก๊งแก๊งหมวกกันน็อกมันจะไม่เก็บหลักฐานไว้ที่ตัวคนมันจะอาศัยความจำจะรู้เลยว่าเวลานี้จะไปทวงที่บ้านไหนสถิติข้อมูลตั้งแต่เปิดศูนย์มาเนี่ยประมาณพันพันเก้าร้อยกว่าราย นะที่ที่ขอรับความช่วยเหลือ
พฤติกรรมการทวงหนี้โหด ภาพข่าวการทำร้ายร่างกาย กระทั่งเผาบ้านลูกหนี้ สะท้อนให้เห็นว่าการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบในสังคมไทย ยังไม่มีประสิทธิภาพมากพอ
เป็นปัญหาเรื่องของของการการบังคับใช้กฎหมาย นะครับคงเป็นบทบาทของตำรวจที่ต้องเข้าไปดูแลตรงนี้อาจจะเข้มงวดในระดับหนึ่งแต่ว่าแต่ว่าต้องต้องจริงจังมากกว่านี้
ทหารชุดเฉพาะกิจกองกำลังรักษาความสงบจังหวัดขอนแก่น เข้าจับกุมแก๊งของนายสุทนปิ่นทอง ในทุนปล่อยเงินกู้รายใหญ่ในภาคอีสาน พบหลักฐานเป็นเอกสารรายชื่อลูกหนี้กว่า ห้าร้อย ราย มีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า ห้า ล้านบาทต่อเดือน การจับกุมในครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ในรอบสี่เดือน
สืบร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า พื้นที่เงินกู้นอกระบบเนี่ยอยู่ที่ไหนเขาจะเป็นเปิดเป็นบริษัท ยกตัวเองเป็นบริษัท ก็จะมีพนักงานบริษัท พนักงานบริษัทคือหมวกกันน็อคที่เก็บรายวัน ลักษณะหนี้ก็คือทบต้นทบดอก ที่เราจับกลุ่มไปนะฮะสี่เคสที่ผ่านมาก็พันสองพันกว่ารายลูกหนี้นะ แล้วถ้าเกิดนับดอกด้วยก็หลายสิบล้านนะฮะ เงินหมุนเวียนวันละห้าล้านนะฮะของของผมรายหนึ่งที่จับหนึ่งนายทนเนี่ยคือดอกเบี้ยวันละ วันละห้าล้านบาท
แก๊งหมวกกันน็อคส่วนใหญ่จะเลือกใช้คนที่มีคดีติดตัว หนึ่งในแก๊งทวงหนี้ของนายสุทน บอกกับทีมข่าว Nation X Files ว่า การทวงหนี้ไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อน ลูกหนี้เริ่มมีเงื่อนไข บางรายถึงขั้นไม่ยอมใช้คืน ส่วนตัวไม่กล้าใช้ความรุนแรง เพราะอยู่ในการคุมประพฤติของเจ้าหน้าที่
ก่อนก็เก็บสบายหน่อย เพราะว่า เพราะว่าเราบางครั้งเราออกสายก็ได้ยังเก็บได้อยู่ทุกวันนี้ออกสายไม่ได้แล้วต้องออกแต่เช้า เพราะว่าบางทีลูกค้าเขาก็ ไม่ค่อยอยากส่งอย่างเงี้ยเราต้องไปผิดเวลาอย่างเงี้ย เขาเห็นว่ารัฐเข้ามาช่วยเขาก็เลยไม่อยากส่งเขาแค่อยากขอประนอมหนี้ เราก็เลยจากจากลูกค้าที่เก็บดีก็ตามไปลูกค้าที่เก็บยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ลูกหนี้รายนี้กู้เงินนอกระบบ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเพื่อไปทำงานไต้หวัน ระหว่างนั้นเจ้าหนี้ได้ยึดบัตร เอ ที เอ็ม ไว้ แล้วให้เธอทยอยส่งเงินใช้หนี้ เมื่อผ่านไปสองปีกลับพบว่าหนี้ก้อนนั้นไม่ลดลง เธอจึงรู้ตัวว่าถูกโกง
ก้อนแรกที่เอาไปของพี่นี่แสนสี่ค่ะ คือเราไม่ได้ไปยืมเงินเขาแบบไปทำอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะคะ ในนั้นคือระบุแล้วคือ ยืมเงินไปไต้หวันคือเขาเป็นนายหน้าทำอะไรให้เราหมดเลย เราได้ไปจริงๆนะคะ ได้ทำงานถูกต้องตามกฎหมายด้วย โดยเงินเดือนของไต้หวันณขณะนั้น หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญไต้หวันนะคะ เขาให้เปิดบัญชีแต่ว่าเขาจะเอา เอ ที เอ็ม ไว้กับเขา ญาติเราจะได้ถือแค่สมุดบัญชีเงินฝากใช่ไหมคะ พอเราเข้าส่งเงินเข้าบัญชีมาปุ๊บ เขาจะไปกดเอาตังมา แล้วเขาจะมีสมุดเล่มเล็กๆเล่มขนาดนี้ค่ะ ให้เล่มหนึ่ง แล้วจะเขียนชื่อพี่ใช่ไหมคะ คณิษฐา เขียนไว้ข้างหน้า แล้วก็ยอดหนี้แสนสี่นะ เขาก็จะไล่มาเป็นเดือนเป็นวันที่กลับมามีเงินมาแสนกว่าบาทก็ไปใช้หนี้เขา ซึ่งปรากฏว่าก็ไม่หมดอีก ความเข้าใจเราคิดว่าถ้าไม่หมดก็น่าจะเหลือสักหมื่นสองหมื่นอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าดอก แต่ความจริงมันก็ยังเหลืออยู่เท่าเดิม
เจ้าหนี้เริ่มใช้ช่องทางด้านกฎหมายมาเล่นงาน ขณะที่เธอไม่มีทนายความช่วยคดี จึงทำสัญญายอมความโดยไม่รู้ตัว และต้องเสียที่ดินทำกินเพื่อใช้หนี้ให้กับนายทุน
มันมีหมายศาลมา เขาบอกว่าพวกพี่เนี้ย ไม่เคยติดต่อไม่เคยใช้หนี้เลย เราไปเราไปขึ้นไม่ถึงศาลนะคะ ไม่ไม่ได้เข้าไปในห้องห้องพิจารณาคดีอะค่ะ เขาจะไปดักอยู่ตรงบันไดทางเข้า เขาบอกว่าให้มาเซ็นจะได้ไม่ยุ่งยาก เราคุยกันได้ให้มาเซ็น พี่สาวก็เลยบอกว่าให้เซ็นอะไร ก็เป็นหนี้หนูแสนสองแสนหกแล้วก็ให้เซ็นแล้วจะคุยกันลดดอกลดต้นยังไงก็ค่อยมาคุยกัน พี่สาวก็เลยบอกว่าไม่เซ็น เขาก็ไล่พี่สาวลงมาหลังจากนั้นไม่ถึงเดือน ก็มีคำสั่งศาลคำพิพากษาของศาลว่าเราแพ้แพ่งไปแล้ว เพราะว่าเราไม่ไปผิดนัด เราไม่ไปตามนัด เราเป็นคนผิดนัดที่ไม่ไปประนอมหนี้กับเขาอะค่ะ เขามาคุยข้างนอกบอกว่าป้า ถ้าป้าอยากจะจบจริงๆอะหนูขอสี่หมื่นให้ให้ไปประเมินที่ดิน แล้วก็เอาเข้าธกสเอาเงินสี่หมื่นให้เขา โดยที่เราขอโฉนดคืนทั้งสองใบ
ศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมกระทรวงยุติธรรมพบว่าปัญหาของคนอีสานคือขาดโอกาสที่จะเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมจึงตกเป็นเหยื่อของหนี้นอกระบบ
การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยการการการดูแลเนี่ย จำเป็นเพราะคนเขาเดือดร้อนนะครับสองเนี่ยถ้านี่ระบบแบบแบบแบบทำสัญญานะแบบเงินในทุนเงินกู้เนี่ย เราเราต้องให้ความรู้กับเขาทำสัญญายังไงไม่เสียเปรียบ เมื่อเขาถูกฟ้องก็ต้องทำยังไงไม่ไปศาลไม่ได้อะไรเงี้ยเราต้องให้ความรู้เขา ถ้าเขาขาดตรงนี้เขาไม่สามารถหาทนายได้เราต้องหาทนายให้เขาจัดหาทนายให้เขาในการที่ไปต่อสู้คดี
การผลักดันพรบทวงถามหนี้ของคสช.ทำให้กระแสสังคมตื่นตัวกับปัญหาหนี้นอกระบบอีกครั้ง บรรดาลูกหนี้ต่างมีความหวังว่าร่างพรบฉบับนี้จะผ่านการพิจารณาโดยเร็ว เพื่อบังคับใช้กฎหมายเอาผิดกับผู้ทวงหนี้อย่างไม่เป็นธรรม ส่วนกระทรวงยุติธรรมพยายามผลักดันปัญหาหนี้นอกระบบให้เป็นวาระแห่งชาติ
ถ้าในระยะยาวเนี่ยกระทรวงยุติธรรมมองในเชิงระบบ เราก็ทำงานวิจัยร่วมกับทางจุฬาในการที่จะแก้ไขปัญหา นะครับก็ก็ ผลผลสรุปออกมาเนี่ยมันต้องแก้ในเชิงระบบอ่ะคือกระทรวงยุติธรรมเนี่ยพยายามพยายามที่ผลักดันตรงนี้ให้ให้เป็นวาระแห่งชาตินะเพื่อเพื่อทุกหน่วยเนี่ยจะได้มาร่วมกันแก้ไข นะถ้าเป็นนโยบายของของภาครัฐรัฐบาลนะมันก็จะ ถ้าออกนโยบายออกมานะครับทุกหน่วยงานจะต้องเข้าไปดูแลเข้าไปแก้ไขแล้วมันแก้ไขปัญหาต่างคนต่างทำไม่ได้มันต้องร่วมกันคิดร่วมกันทำในการที่จะแก้ไขปัญหา
คสช.และกระทรวงยุติธรรม ยื่นมือเข้าไปช่วยบรรเทาปัญหานี้กับลูกหนี้ในพื้นที่ภาคอีสาน ในขณะที่สนช.อยู่ระหว่างการพิจารณากฎหมายทวงหนี้ที่ไม่เป็นธรรม จากนี้ไปเราจะมาดูว่ากฎหมายนี้เมื่อผ่านการพิจารณาของสนช.กฎหมายทวงหนี้ที่ไม่เป็นธรรมจะศักดิ์สิทธิ์จริงหรือไม่ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube และเว็บไซต์ Nation ที วี พร้อมแสดงความคิดเห็นผ่านทาง Facebook เพื่อลุ้นรับเสื้อรายการสัปดาห์ละ ห้า ตัว